สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ของแม่แหลมก็เรียกว่า ตามกระแสนิดนึงนะคะ แต่ว่ากระแสนี้คือมันเกี่ยวข้องกับตัวแม่แหลม แม่แหลมก็เลยอยากจะเรียกว่ามาเล่าดีกว่านะคะ มาเล่าให้ทุกคนฟัง เกี่ยวกับเรื่องราวของประปา ที่รู้สึกว่าจะเป็นประเด็นอยู่นะคะ ช่วงนี้ ประปา ส่วนของแม่แหลมนี่แม่แหลมจะเล่าที่เกี่ยวข้องกับตัวแม่แหลมกับแฟนแม่แหลมนะคะ เกี่ยวกับประปาที่บอกว่ามีคนขึ้นไปซ่อมท่อประปาตอนกลางคืน ซึ่งอันนี้แม่แหลมก็ไม่รู้หรอกค่ะ ว่ามีคนขึ้นหรือไม่ขึ้น แต่ว่าที่แม่แหลมจะมาเล่านี่คือเกี่ยวกับเรื่องราวในตอนนั้นนะคะ ช่วงเกิดเหตุ คือต้องขอเล่าย้อนกลับไปเกี่ยวกับประปานะคะ ประปาที่มีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบในตอนนั้นนะคะ เป็นประปาร้างนะคะ เป็นประปาร้างของหมู่บ้านเรา เราต่อตั้งนานแล้วล่ะค่ะ หลายปีแล้ว แล้วเป็นท่อเหล็ก ท่อเหล็กนี้เวลานานๆ มันก็จะมีสนิม สนิมกัดท่อ มันก็เลยทำให้ท่อชำรุด ต่อมาก็เรียกว่าไม่มีใครไปดูแลตรงนั้นนะคะ แล้วน้ำจากภูป่าพางนี่ก็เป็นน้ำที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เพราะว่าหลังจากต่อมาไม่นานก็มีชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่เขาเอาวัวเอาควายขึ้นไปปล่อยไว้ที่โน่น มันก็เลยเป็นน้ำสกปรกนะคะ แล้วชาวบ้านก็ไม่ได้ไปดูแลตรงนั้น ทิ้งร้างมาหลายปี ทีนี้ทางภูป่าพางนี่มันจะอยู่โซนทิศตะวันตกของภูเหล็กไฟนะคะ ที่เป็นที่นาของแม่แหลมนั่นแหละค่ะ รู้สึกว่าคลิปของแม่แหลม คลิปก่อนๆนี่แม่แหลมจะถ่ายให้ดูอยู่นะคะ แล้วก็พวกเราก็เลย ปีนั้นเป็นปีที่แล้งนะคะ แล้งชนิดที่ว่า กล้าที่เราหว่านไว้แล้วจะตายไม่มีน้ำ ด้วยความที่นาของแม่แหลมนี่ก็อยู่พื้นที่สูง จะไม่มีที่ดูดเหมือนคนอื่นเขา เราก็เลยขึ้นไปดูบ่อร้างนะคะ บ่อร้างที่ภูป่าพางในตอนนั้น <coughs> ก็เลยตัดสินใจซื้อท่อเป็นท่อเล็กๆอะค่ะ ท่อ PE ท่อดำไปต่อมาใช้ที่นาของเรา ก็ใช้มาหลายปีอยู่นะคะ แล้วก็เราก็จะดูแลของเราเองค่ะ ตรงนั้น พอเกิดเหตุ ปีที่แล้วนะคะ พอช่วงเกิดเหตุ แล้ว ช่วงนั้นคือเราไม่กล้าไปไหนเลย หลังจากเกิดเหตุไม่นานก็เรียกว่าน้ำของเราก็ขาด คือไม่ไหลนะคะ ไม่ไหล แต่เรานี่ไม่กล้าขึ้นไปดูค่ะทีนี้เพราะว่าช่วงนั้น จะมีเจ้าหน้าที่เรียกว่า คอยดูแลอยู่ทุกจุด ก็ว่าได้นะคะ เราก็เลยกลัว กลัวอะไรกลัว ว่า จะถูกมองว่า ไปทำลายหลักฐานไปซ่อนไปอะไรหรือเปล่าเราก็กลัวนะคะ น้ำของเราก็ขาดทีนี้พอหลายวันเข้า ชาวบ้านเขาก็เริ่มที่จะหว่านกล้าแล้ว ฝนก็ไม่ตกค่ะช่วงนั้น ชาวบ้านเขาก็เริ่มหว่านกล้า เราก็เป็นกังวลว่าของเรานี่ยังไม่ได้หว่านเลย ก็เลย เอาทำยังไงที่ปรึกษากันกับพ่อแพมมาค่ะ แฟนแม่แหลม อยากจะขึ้นไปดูน้ำแต่ทีนี้กลัวไม่กล้าไป ช่วงนั้นคือเราไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่แต่ในบ้าน ขนาดจะออกไปไร่ไปสวนนี่ก็ยังกลัว กลัวอะไรคะ กลัว ว่าจะ ถูกมองว่าไปซ่อนไปทำลายหลักฐานไปอะไรก็ ว่าไปละค่ะ เราก็กลัวเป็นกังวล มัน ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็เลยเอายังไงดี ทีนี้ ต่อมาก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่คือมันหลายชุดนะคะ หลายชุดที่ สอบที่ถามพวกเรา วันนั้นแม่แหลมก็เลยถามชุดหนึ่ง ว่าเนี่ยนะเรามีความจำเป็นอยากจะขึ้นไปต่อน้ำที่ภูป่าพาง ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้ขึ้นไปตรวจสอบนะคะ น้ำที่บ่อภูป่าพางนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นไป ตอนที่แม่แหลมถามนี่คือเขายังไม่ได้ขึ้นไป แม่แหลมก็ถามว่านี่อยากขึ้นไปต่อน้ำเราก็เล่าความจำเป็นของเราให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง ชุดนี้นะคะ เขาก็บอกว่าอุ้ยไปได้ไปเลยไม่เป็นไรหรอก เราก็ ยังไม่ไว้ใจชุดนั้นบอกว่าขึ้นไปได้ ทีนี้เราก็มาถามอีกชุดหนึ่ง ชุดที่สองนี่เป็นภาคสีนะคะ แม่แหลมก็ถามว่านี่แม่แหลมนะกับ แฟนน่ะอยากจะขึ้นไปต่อน้ำ ขึ้นไปได้ไหมภูป่าพางเราก็เล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับน้ำที่เราต่อมาเราก็เล่าหมด เขาก็บอกว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมถามนายก่อน คนที่แม่แหลมถามนี่ท่านก็ยศสารวัตรเหมือนกันนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมถามนายก่อนนะว่าไปได้ไหมไม่ใช่อะไรหรอกกลัวเรานี่จะเดือดร้อนจะอะไร เราก็บอกว่าช่วยถามให้หน่อยเราจำเป็นมากเลยคือน้ำเรา มันท่อมันตันนะคะหลายวันแล้วไม่ไหล เราอยากจะหว่านกล้าเราก็บอกอย่างนี้นะคะ ก็ถามให้ท่านก็เลยบอกว่า ให้ไปได้แต่ให้ไปแจ้งผู้ใหญ่นะให้ไปแจ้งผู้ใหญ่ว่าเราจะขึ้นไป คือเขาก็ละเอียดนะคะให้เราไปแจ้งว่าเราจะขึ้นเวลาไหนแล้วเวลาเราลงมาประมาณเท่าไหร่ แล้ว ให้เรา พกโทรศัพท์ไปด้วย ให้เราถ่ายด้วย ว่าเราขึ้นไปถึงตรงไหน ให้ไปแจ้งผู้ใหญ่ไว้ แล้ว เราก็บอกให้ระบุเวลาว่าเราจะไปเวลาไหนลงมากี่ชั่วโมงประมาณว่าเราขึ้นเราลงนี่ประมาณกี่ชั่วโมงแล้วก็ เขาก็บอกว่าให้ประมาณเผื่อไปด้วย เราก็ ไม่แน่ใจอีกก็ถามอีกชุดหนึ่ง ก็บอกว่าให้ทำตามที่ ชุดนี้บอกนั่นแหละให้ทำตามขั้นตอน เราก็ไปแจ้งผู้ใหญ่ทำทุกอย่างที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำละค่ะตอนนั้นคือเราก็เดือดร้อนมากอยากจะขึ้นไปต่อน้ำเราก็บอกว่าเราจะไปตอนเช้าๆนะ6 โมงเช้าเราก็จะกลับลงมาประมาณไม่เกิน3 โมงเช้า 9 นาฬิกาของวันนั้นล่ะค่ะ แล้วก็ไป เป็นวันที่28 พฤษภานะคะแม่แหลมไปเพราะว่าแม่แหลมถ่ายรูปไว้ค่ะจำได้ แล้วก็รีบขึ้นไป ไปกับแฟนไปกับพ่อแพมนี่แหละค่ะ2 คน ไปต่อเสร็จก็ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะไม่เกิน3 โมงแล้วก็ลงมา เรียกว่า ไปด้วยความ กังวลด้วยค่ะเราก็มีการถ่ายรูปถ่ายอะไรนะคะ แล้วก็ลงมาเสร็จสรรพ หว่านกล้า หลังจากนั้นไม่นานสิคะทีนี้ หลังจากแม่แหลมขึ้นไปต่อมาไม่กี่วันก็มีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนภูประพางที่เป็นข่าวตอนนั้นล่ะค่ะ ก็ เราก็ กลัวเหมือนกันนะคะกลัวเหมือนกันแต่ว่าเราทำถูกต้องแล้วนี่เราก็มีการแจ้งมีอะไรตามทำตามที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำตั้งแต่ตอนไปเราก็เรียกว่าคลายกังวลไป ด้วยไป บ้างนะคะ ทีนี้พอเจ้าหน้าที่กลับลงมาสิคะวันรุ่งขึ้น นักข่าวทุกช่องเลยนะคะมาตามหาพ่อแพม มาตามหาพ่อแพม อยากจะสัมภาษณ์เรื่องน้ำประปา เราก็กลัวไหมตอนนั้นแล้วก็ นี่ถ้าไม่ได้ทำตามขั้นตอนคือไปแจ้งไปอะไรนี่แม่แหลมนี่เรียกว่า หนักเลยล่ะค่ะ กลัวแต่ว่าเราแจ้งไว้แล้วนี่เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ กลัวสักเท่าไหร่เพราะว่าเราแจ้งเราอะไรไว้หมดแล้ว ก็มาตามหา ทุกช่องเลยล่ะค่ะเรียกว่า ช่องหนึ่งก็ไปตามหาที่วัดค่ะตอนนั้นพ่อแพม ไป ช่วยพระอาจารย์ที่วัดภูหลวงเขาก็ตามไป เรียกว่า ให้พาไปดูตรง ต่อมาตรงอะไรเนี่ยก็พาไปดูทีนี้พอช่องหนึ่งผ่านไปช่องสองผ่านไปพ่อแพมเขาไม่ไหวสิคะทีนี้ แล้วก็แม่แหลมก็จะบอกพ่อแพมว่า อย่าเพิ่งพูดอะไรนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้มาสอบถามเราในตอนนั้นนะคะ คือเจ้าหน้าที่ เขายังไม่ได้ถามอะไรเราเราก็อย่าเพิ่งพูดอะไรกับนักข่าว ก็เขาถาม เกี่ยวกับโตมานี่เราก็ตอบไปนะคะถ้าถามเรื่องอื่นก็ จะยังไม่พูดนะให้บอกนักข่าวเขาว่าเรายังไม่มีข้อมูลอะไรให้หรอกเพราะว่า เรายังไม่ได้ถูกเจ้าหน้าที่ถาม เราก็รอให้ข้อมูลกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน ก็เป็นตอนนั้นก็หลายช่องมากละค่ะที่มาถามมาตาม สอบถามเกี่ยวกับประปาซึ่งตอนนั้นนี่เราไม่ได้รู้เรื่องเลยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไม มันมีอะไรหรือเปล่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึง ต้องไป เรียกว่าไปตรวจสอบ บ่อประปาถึงภูประพาง ภูเหล็กไฟ ภูเหล็กไฟนี่มีบ่อน้ำไหมมีนะคะ มีแต่ว่าที่พวกเราไม่ต่อมาใช้เพราะว่าช่วงเดือน ธันวานี่ จะแห้งแล้วล่ะค่ะบ่อภูเหล็กไฟนี่ บ่อจะแห้งแล้ว ก็เลยไม่ได้ลงทุนต่อก็เป็นงบประมาณที่มาจาก ทางจังหวัดทางอำเภอนะคะที่ไปต่อมาจากภูประพังหลายปีแล้วล่ะค่ะมันเป็นท่อเหล็ก มันก็เลย ชำรุดนะคะ ทีนี้เราก็ไม่รู้เรื่องสิคะทีนี้ พอนักข่าวมาเยอะๆเข้า เรียกว่ามาตามพ่อแพมจนพ่อแพมเขารำคาญค่ะตอนนั้น เขาก็บอกว่าอ้าว เขารอให้การกับตำรวจนะเพราะว่าตำรวจยังไม่ได้มาสอบ รอให้ตำรวจมาสอบก่อน ถ้ามันมีปัญหาอะไรยังไงนี่ก็รอให้คำตอบกับเจ้าหน้าที่เขา ต่อมาก็แม่แหลมก็ได้สอบถามที่ค่ะทีนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นให้เราถามหน่อยได้ไหม บ่อของเรานี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนกับ นักข่าวนี่เขาพุ่งมาที่เราเหมือนเราเป็นผู้ต้องสงสัยเลยนะคะตอนนั้น ก็มี นักข่าวหลายๆช่องเขาก็ บอกเราว่า มีภรรยาของ ใครคนหนึ่งนะคะในหมู่บ้านเรานี่แหละ ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า สามีของเขาไปซ่อมประปา กลางคืน ตอนกลางคืน ซึ่ง ภรรยาคือคนที่ให้ข้อมูลน่ะเขาชี้มาทางภูเหล็กไฟภูป่าพางอะไรประมาณนี้แหละค่ะตอนนั้น น้องนักข่าวเขาเล่าให้ฟัง เราก็บอกว่า เอาใครล่ะ เราก็คิดว่า เราน่ะถูกเป็นผู้ต้องสงสัยค่ะตอนนั้น ถ้าบอกว่า เมียภรรยาของ ชาวบ้านให้ข้อมูลหรือให้การกับตำรวจนี่ ไม่ใช่เรา เรายังไม่ได้พูดเรื่องประปา เราก็ ไม่ใช่เราหรอกคงไม่ใช่เราคือเขาใช้คำว่า เมียของผู้ต้องสงสัย ให้ข้อมูลหรือให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า สามีของเขาไปซ่อมประปาตอนกลางคืน คืนวันที่11 12 13อะไรประมาณนี้แหละค่ะตอนนั้น เราก็ เราไม่เคยให้การเราก็เรียกว่า หายตกใจ นะคะตอนนั้น ไม่ใช่เรา ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้นะคะว่าใครคือเมียผู้ต้องสงสัยใครเป็นคนให้การให้อะไรนี่ไม่ได้รู้เรื่องเลยคือ มีชาวบ้านเขาก็สอบถามเราว่าเป็นยังไงบ้าง ถูกถามถูกอะไรเราก็บอกว่าเราก็พูดไปตามความจริงวันนั้นเราก็ขึ้นไปต่อน้ำจริงๆแต่เราแจ้งเราอะไรหมดแล้ว ผู้ใหญ่ลงบันทึกลงอะไรไว้หมดแล้วทำตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกทุกอย่างคงจะไม่มีอะไร คือชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงเราว่า จะถูก เป็นผู้ต้องสงสัยอะไรหรือเปล่าในตอนนั้นนะคะ ก็เรียกว่า วุ่นวายเหมือนกันนะคะสำหรับแม่แหลมตอนนั้นเพราะว่าเรื่องประปานี่ คือเหมือนกับชาวบ้านเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าประปาตรงนั้นนี่คือเป็นครอบครัวของแม่แหลมที่ใช้ มันก็เลย เรียกว่าถูก เพ่งเล็งหรือเปล่าอันนี้แม่แหลมก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่านักข่าวนี้เรียกว่ามาทุกช่องเลยล่ะค่ะแต่พ่อแพมเขาให้สัมภาษณ์ไปแค่ 2-3 ช่องนี่แหละค่ะ เราก็ไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่าช่วงที่นักข่าวมานี่เรายังไม่ได้ ให้การหรือให้ข้อมูลอะไรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ หลังจากนั้นมาเขาก็ไม่ให้ข่าวอีกเลยสำหรับพ่อแพม แม่แพมอยากจะให้ข้อมูลแต่เขาไม่เอานะคะเขาอยากจะสัมภาษณ์แค่พ่อแพม พอดี มีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะคะแม่แหลมก็เลยเรียกว่ามาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับ ประปาเนี่ยค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเราด้วยนะคะตอนนั้น เพราะว่ามีเราที่ใช้น้ำตรงนั้น แม่แหลมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเล่าให้ฟังเท่านี้ล่ะค่ะ คือหลังจากนั้นก็แม่แหลมก็ไม่ได้ รู้เรื่องอะค่ะคือช่วงนั้นนี่คือเรียกว่า แต่ละคนนี่ ต้องเคลียร์ตัวเองนะคะคืออะไรที่มัน มีปัญหาหรือมีข้อพิรุธเกี่ยวกับตัวเรานี่เราก็ เคลียร์ค่ะรอ ให้การรออะไรนะคะตอนนั้นซึ่งประเด็นประปา ภูป่าพางก็ มีเท่านี้ละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่แหลมก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ ช่องแม่แหลม สร้างรายได้ได้แล้วล่ะค่ะ ลูกสาวเพิ่งทำให้ ต่อไปนี่ช่องของแม่แหลมก็จะเป็น เรียกว่าสร้างรายได้ได้แต่รอ แจ๊ดบอกว่าต้องรอพินนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคือมันน่าจะทำตั้งนานแล้วล่ะค่ะแต่เรานี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง ลูกเพิ่งจะทำให้เมื่อวานเองแต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะสำหรับแม่แหลมก็ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้เร่งรีบอะไรค่ะทำไปเรื่อยๆเราก็เน้นอยากจะเล่าเรื่อง คือก็ประมาณนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝาก ดูโฆษณาให้แม่แหลมด้วยนะคะช่องแม่แหลมสร้างรายได้ได้แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ